กราบสวัสดีทุกผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับรายการ ยู ซี Channel นั่นเอง วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Five Nights at Freddy Ultimate Custom Night นั่นเองนะครับ ก็คือเราสามารถเลือกได้ว่าจะเอาตัวไหนนะครับ แล้วก็ อ่า แล้วก็จะ มีเลเวลหนึ่งถึงเลเวลยี่สิบนะครับ เลเวลหนึ่งเนี่ยก็จะมีเอ่อก็จะมีสิบคะแนนนะครับ แต่เลเวลยี่สิบจะจะมี จะได้สองร้อยคะแนนนะครับ โอเค มาเลือกกันเลยแล้วกันนะครับ ผมจะเอา Phone Guy ก่อนเลยนะ Phone Guy มันจะส่งเสียงรบกวน แค่นั้นแหละนะครับ แล้วก็จะมี El Chip นะครับ ก็โฆษณา Helpy ทำเสียงรบกวนนะครับ Trash at the Gang ก็ แค่แบบว่าปั่นป่วนนิดหน่อยนะครับ Rockstar Foxy ถ้าเกิดเราไม่กดนกมันก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ นกไอตัวเนี้ยถ้าเกิดเราไม่กดมันก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ แล้วก็ Spring Trap มันจะมาจากช่องแอร์ Phantom Mangle ภาพหลอน ไอ้นี่ก็ภาพหลอน ไอ้นี่ก็ภาพหลอน นี่ Nightmare Freddy จะเป็นตุ๊กตา แบบเออก็คงรู้กันอยู่เนาะ ก็คงรู้ความสามารถของ Nightmare Freddy นะครับ อ่าทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ ก็ ไป go เลย ตึ๊บ โอเค อันนี้จะเป็น สอนสอนกดปุ่มนิดหน่อย แต่ผมรู้หมดแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอลดเสียงเกมก่อนนะครับ เผื่อท่านผู้ชมไม่ได้ยินเสียงผมนะครับ เสียงแป๊บ โอเค ประมาณนี้นะครับ โอเค รอมันโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ กำลังเข้าเกมนะครับ กำลังเข้าไปเออ โอเคนะครับที่เห็นมันเป็นอย่างนี้ไม่ต้องสงสัยเลยมากครับ ก็ ก็แค่โปรแกรมมันเกิดอาการเออๆนิดหน่อยครับ เกมมันเกิดอาการเออๆนิดหน่อยนะครับ โอเค เราเข้ามาในเกมกันแล้วนะครับ เกมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ปึ๊บโอเค ผมจะไม่ขออธิบายอะไรมากแล้วกันนะครับ แล้วก็ไอ้เมื่อกี้ถ้าเกิดเราจับปลาไม่โดนนะครับ แล้วเวลามันแล้วไอ้นี่มันหายไปก่อน เราจะไม่สามารถเปิดกล้องได้นะครับ ครับ ถ้าเกิดโทรศัพท์โทรมาเราจะต้องปิดโทรศัพท์นะครับ ต้องกดวางสาย เพราะงั้นเนี่ยมันจะ งั้นมันจะมาปั่นป่วนนะครับ อันนี้ก็ Nightmare Freddy หายไปสิ โอเค skip ไปนะครับ ไอ้โทรศัพท์นี้มันก็มันก็คือ Phone Guy แหละนะครับ ครับตรงช่องแอร์ผมจะต้องสังเกตดีๆนะครับ ถ้าเกิดมันมีหน้า Spring Trap ขึ้นมา ผมก็จะต้องปิดช่องแอร์นะครับ โอเค ผมขอปิดพัดลมก่อนนะครับ อุ๊ย นั่นไง ปิด โอเค เมื่อเราได้ยินเสียง อ่า โอ๊ย รำคาญเหลือเกิน รำคาญมาก รำคาญ Phone Guy คือถ้าเกิดเราปิดไอ้ตรงเนี้ย แล้วได้ยินเสียงแบบมีอะไรคลานออกไปแล้วเนี่ย เราก็เปิดไอ้ช่องแอร์ขึ้นมาได้เลยนะครับ แล้วก็ไอ้ภาพ ภาพเมื่อกี้ ไอ้ภาพหลอนเมื่อกี้ ไอ้อันเนี้ยมันคือ Phantom Freddy นะครับ ซึ่งมันหลอกเราแต่มันฆ่าเราไม่ได้นะครับ ผมรำคาญเสียง Phone Guy มากเลยว่ะ คือถ้าเกิดใครเลือก Springtrap มาเนี่ยครับ ก็ตอนเปิดจอเนี่ย ก็อย่าลืมปิดตรงนี้ด้วยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวมันจะซวยเอานะครับ เฮ้ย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 เห็นอยู่นะ เฟรดดี้ โอเค Nightmare Freddy มันเรียกตุ๊กตามานะครับ ขอเปิดพัดลมก่อน คือจริงๆมันจะร้อนเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าเกิดมันมีบางตัวที่แบบ ยิ่งร้อนมันจะยิ่งมาเร็วเนี่ย มันก็จะมาเร็วนะครับ เพราะมันร้อน โอเค ถ้าเกิดว่ามันขึ้นกดปุ่ม มันขึ้นให้ reset ตรงนี้ เราก็ต้องกด reset ตรงนี้ครับ นี่คือเราแบบ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ มันสามารถ custom ได้ว่าเราเอา เอาตัวอะไรมาบ้างนะ มันสามารถ custom ได้ว่ามีเจ้าตัวอะไรมาอยู่ในอันนี้บ้างนะครับ มันมีให้เลือกถึง ห้าสิบ ตัวเลยนะครับ เฮ้ยเฮ้ย Springtrap โอเค เกือบไปแล้ว โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสามแล้วนะครับ โอเค ขอปิดพัดลมก่อนนะครับ หมายถึงพัดลมในเกมนะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นหกโมงเช้าเนี่ย ตรงนี้จะเป็นเวลา สี่จุดสามศูนย์ นะครับ <coughs> แล้วก็ตรงนี้ก็แบตเตอรี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเสียงนะครับ คือไอเสียงเนี่ย มันจะมีตัวที่แบบเกลียดเสียงอยู่ครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าไอตัวนั้นมันได้ยินเสียงมันจะตีฉาบนะครับ แล้วมันก็จะมาหลอกเรานะ ไอตรงไอ noise เนี่ย เสียงรบกวนเนี่ยนะ ถ้าเกิดไอตัวนั้นได้ยินเสียงรบกวนมากๆ มันจะเริ่มตีฉาบนะ ถ้าเกิดมันได้ยินเสียงแบบดังมาก มันก็จะตีถี่ขึ้นครับ แต่ผมไม่เลือกตัวนั้นมานะครับ เพราะผมต้องเชื่อ เพราะผมต้องคิด ไม่ใช่ต้องคิดสิ ผมรู้แล้วนะว่าผมเอา Phone Guy มาเนี่ย ถ้าเกิดเอาตัวนั้นมาอีกเนี่ย มันจะซวยเอานะครับ เฮ้ย เฮ้ย อื้อหือ เมื่อกี้ เมื่อกี้เห็น Springtrap เกือบไปแล้ว อืม โอเคครับ เวลาก็จะหมดแล้ว เย้ เวลาก็จะหมดแล้วเหลือประมาณไม่ถึง สามสิบ วินะครับ ผมขอไม่สอนปุ่มอะไรแล้วกันนะ ให้ท่านผู้ชมโหลดแล้วก็ไอ้นี่ปุ่มเอาเองครับ ดูปุ่มเอาเองนะครับ <coughs> คือเสียงตึ้งๆเมื่อกี้ก็คือเป็นเสียงที่ผมปิดช่องแอร์เพราะเดี๋ยวแบบตอนเปิดกล้อง Springtrap มันจะมานะครับ โอเค เรียบร้อย you did it นะครับ แต่ high score ผมผมเนี่ยสามพันนะครับ เออ ผมเคยทำได้สูงสุด สามพันครับ ไอ ดี ดี ไอเนี่ยมันจะมีแบบเริ่มไอของเสริมตอนจบเกมเนี่ย ของเสริมที่ได้ตอนชนะนะครับ มันก็จะมีได้สามเหรียญนะ เพราะว่ามันจะมีบางตัวที่ต้องซื้อตุ๊กตามันนะครับ ไม่งั้นมันจะมาหลอก ก็จะมีเริ่มมาให้จะเย็นแบบ ห้าสิบ องศานะครับ ก็มีแบตเตอรี่นะครับ เริ่มมาปกติจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่อันนี้จะเป็น หนึ่งร้อยสองเปอร์เซ็นต์นะครับ ดี ดี Repel นะ ดี ดี Repel ก็คือไอตัว ดี ดี เนี่ยมันแบบมันจะเป็นตัวตัวตุ๊กตานะครับ ถ้าเกิดว่ามันมาเนี่ยมันจะเรียกตัวอื่นที่เราไม่ได้เลือกมานะครับ เออ อันนี้มันจะกันดีๆได้นะครับ เห็นนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ก็จบแค่นี้นะครับสำหรับอ่า Five Nights at Freddy Ultimate Custom Night นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องก็ต้องขอลาไปนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย